สำหรับเช้านี้ครับ วันนี้เรามาสวนสาธารณะเต็มรูปแบบก็เลย ขอให้มาดูวิวดีกว่ามาดูหน้าผมนะครับ โอเคเอาฟังแต่เสียงก็พอวันนี้ขอ ตั้งชื่อเรื่องว่า ความเสียหาย ที่ทำลายหลายสิ่ง นะครับ โอเคเรื่องความเสียหายมันก็ย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีใคร ที่ชอบเรื่องความเสียหาย แต่ที่บอกมันทำลายหลายสิ่งเนี่ย บางทีอาจจะทำลายทุกอย่าง ถ้าเราไปหมกมุ่นกับมันนะครับ แล้วก็ไอ้ความเสียหายเนี่ยมันอาจจะเกิดได้จากวัตถุสิ่งของ เป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ มันไม่ร้ายกาจเท่าจิตใจ หรือชีวิต นะถ้าวัตถุสิ่งของเสียหายแตกหัก โดนขโมยหรืออะไรไปเนี่ยมันก็ยังพอจะเยียวยาที่จะ ซ่อมแซมซื้อใหม่ หรือเอานำกลับมาใช้ได้ ง่ายกว่าผมเรียกอย่างนี้แล้วกันแต่ถ้าเรื่องจิตใจหรือผู้คน หรือสิ่งมีชีวิตมันค่อนข้างยาก เริ่มจากลองมาดูสมมุติว่าของหนึ่ง พังทลายเสียหายไปนะฮะเรารู้ว่ามันมีค่าเราซ่อมมันได้อาจจะใช้ กลับมาไม่เหมือนเดิมไม่ดีเหมือนเดิม แต่มันก็ยังพอใช้ได้ หรือของที่หายไปนะฮะโอเคของหายไปแล้วเสียดายแล้วแต่บางทีมันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า มันหายไปเราได้ซื้อของใหม่ถ้าซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมขอแวะคุยกับคุณเต่า นิดนึง นานๆจะเจอน้องเต่า นี่นะครับ สวนสาธารณะออกนอกเรื่องนิดนึงนะฮะมันก็ดีตรงเนี้ยคือมันอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่ มีชีวิตกลับมาพูดถึงเรื่องมีชีวิตต้นไม้ใบหญ้านก กระรอกหรืออาจจะมีจังหวะดีๆเจอเต่าแล้วก็เจอคุณวรนุชนะครับ โอเคกลับมา อันแรกที่พูดไปความเสียหายเกิดจากสิ่งของวัตถุสิ่งของ ซ่อมได้ ซื้อใหม่ได้นะแต่ถ้าเป็นเรื่องสิ่งมีชีวิต ชีวิตหรือจิตใจ เอาเรื่องชีวิตก่อน ที่มันดูมีความรุนแรงนะครับชีวิตบางทีมันซ่อมมันก็อาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมเหมือนกับ วัตถุสิ่งของนั่นแหละแต่ ความเสียหายไปแล้วเนี่ยบางทีมัน บอบช้ำและมันก็ลามไปสู่สิ่งอื่น การเจ็บป่วยการอะไรก็แล้วแต่ความเสียหายของร่างกาย ส่วนหนึ่งแต่เรื่องของจิตใจก็เป็นอีกส่วนหนึ่งบางทีร่างกายมันต้องค่อยๆทรุดหรือค่อยๆป่วยค่อยๆเจ็บ นะครับแต่จิตใจเนี่ยมันแปลกตรงที่เวลามันเกิดความเสียหายเนี่ยมันปึ้งมันมีทันทีแล้วมันลามง่ายมากคิดจากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งนี้ มันพาไปถึงสิ่งที่ไม่ดีสิ่งอื่นด้วย ฉะนั้นแล้ว ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นอยากจะให้ ประเมินดูก่อน เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเอาความเสียหายทางเรื่องวัตถุสิ่งของรอบตัวของนั่นเสียของนั่นหายอารมณ์เสียพออารมณ์เสียปุ๊บก็พูดจาไม่ดีพูดจาไม่ดีต่อกัน มันคนที่รับเรื่องเนี่ย มันก็ทำให้เสียใจ แล้วมันก็อาจจะบานปลายไปถึงความสัมพันธ์อะไรอื่นๆฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญ เราต้องควบคุมจิตใจควบคุม วาจาควบคุมอะไรให้ดีถ้าของเกิดเสียหายสูญหายไป หรือบางทีเนี่ยมีความสูญเสียมากๆในเรื่องทรัพย์สินนะฮะถ้ามีคนมาเขาเรียกว่าอะไร มากดดันมาว่ายิ่งทำให้เราเศร้ายิ่งเราให้ทำให้เราทุกข์มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย สิ่งที่ดีคือการให้กำลังใจผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่ว่าใครจะทำไม่ว่าใครจะเกี่ยวข้องกับความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ว่าอะไร มันมีแต่ความเสียใจ มันไม่มีใคร รู้สึกดีกับความเสียหายตรงนั้นแต่เมื่อมันเกิดแล้วเราควรจะมาช่วยกัน ที่จะประคับประคองทำความเข้าใจกับมันว่า เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้นะ ปล่อยผ่านมัน ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าเรามายึดติดกับทุกสิ่งภายนอก บรรยากาศดีพอสมควรมีฝนตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะนะครับ แล้ว ต่อยอดอีกนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่าเรามี การควบคุมจิตใจที่ดีพอ เราก็จะไม่หวั่นเกรงต่อสภาพภายนอกอย่างเช่นตอนนี้ ตอนแรกเริ่มฝนปล่อยก็เริ่มคิดแล้วเฮ้ยพอฝนปล่อย แล้วเริ่มตกเริ่มตกแล้วเริ่มตกหนักแล้ววันนี้เราวิ่งไกลด้วยขากลับต้องเปียกต้องแฉะต้องลื่น ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นมากมาย เราเริ่มคิดต่อยอดของความเสียหายของความ ร้ายแรงของความ ไม่ดีแต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ระวัง คือเราระมัดระวังได้แต่เมื่อเราคิดโอเคฝนตกอ่ะ เราทำความเข้าใจกับมันเราปรับเปลี่ยนแก้ไขภายนอกไม่ได้แต่เราจูน ข้างใน
ฝั่งใหญ่ฝั่งน้อยใช่ไหมพ่อ
ทำความเข้าใจ กับมันได้ว่าโอเคเมื่อฝนตกมันก็ต้องตก และมองหามุมดีๆของมันว่าฝนตกมันก็ดีไปอย่างนะมันก็เย็นแต่ไอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่ดีเราก็คงจะรับมือมันไหว ไอ้ตรงนี้ต่างหากผมคิดว่ามันคือสิ่งที่สำคัญของการใช้ชีวิต ที่เราเรียนรู้ที่ จะอยู่กับมันแล้วก็ทำความเข้าใจว่าเราเปลี่ยน สภาพแวดล้อม ไม่ได้ และที่สำคัญเปลี่ยนคนที่เราอยู่ด้วยไม่ได้ จง บอกตัวเองด้วยแล้วก็อยากจะ พูดผ่านเพื่อนๆทุกคนที่มีโอกาสมาฟัง ว่าเวลาเราอยู่กับใคร เราทำความเข้าใจว่า เราต้องคิดถึงในสิ่งที่ดีของเขาไว้ให้มาก บางคนเกิดเรื่องอะไรขึ้นมานิดนึงเราก็มองแต่ในสิ่งที่ ร้าย แต่อยากให้คิดแล้วก็บอกว่าเอ๊ะ ไอตอนที่เรารู้จักกันตอนที่เราคบกันตอนที่เราอยู่ด้วยกัน เราเห็นอะไร ตรงไหนของเขาเหรอเราถึงเลือกแบบนั้น แต่เมื่อวันนั้นเราเลือกแล้ว ไม่ได้บอกว่าเราเปลี่ยนไม่ได้เราเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเมื่อเกิดเรื่องเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เขาไม่ดีตอนนี้เนี่ย ในระหว่างทางหรือต่อไปมันก็อาจจะมี สิ่งที่ดี ด้วย ก็ได้หรือแน่นอนมันต้องมีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่สิ่งที่ ดีเราคง ไม่มีวันนี้ที่เรามามีส่วนร่วมอยู่กับเขา เน้น เปลี่ยนตัวเอง อย่าคิดปรับเปลี่ยนใคร เพราะมันลำบาก สรุปความเสียหายทั้งหมด ก็คือเมื่อเกิดขึ้นควบคุมจิตใจ ปล่อยวาง ทำใจดีๆ และมองหาสิ่งที่ ดีที่เกิดขึ้น โอ้ไหนๆก็ไหนๆขอเพิ่มเติมอีกนิดแล้วกันเพราะว่าพอดีคิดขึ้นมา ได้ถึงวันนี้เอายาวๆเลยคุยยาวๆเลยเพราะว่าวิวดีนะครับ ก็คือ บทสัมภาษณ์ หลายคนนักธุรกิจ
ไปแค่ป้ายอย่างเดียว
มันจะมีอยู่สองแบบนักธุรกิจหรือ
แต่เหนือการนี่คือไปทางอีสานใช่ไหม
อะไรก็แล้วแต่ ที่ พูดแต่ความเสียหาย พูดแต่ความร้ายแรงพูดแต่ สิ่งที่ ควรระแวดระวังถามว่าดีไหมมันดีแต่บางทีพูดเยอะไปเนี่ยมันทำให้คนคิด แต่สิ่งที่ร้ายทำให้คนกลัวไม่กล้าก้าวขาหรือไม่กล้าทำอะไร แต่มีนักธุรกิจอีกคนหนึ่ง ที่ผมชอบนะโดยส่วนตัวเนี่ยเวลามาพูดก็จะพูดถึง เขาเรียกว่าอะไร คำพูดที่ทิพย์นะวิกฤตในโอกาส แต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะที่เขามองภาพนะว่ามันไม่ดีจริงๆแต่จงเชื่อว่าในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันหาสิ่งที่ดีได้ แล้วถามว่าเราจะเป็นคนในกลุ่มไหนเพราะในส่วนที่ไม่ดีทุกคน หรือในส่วนที่สถานการณ์ไม่ดีมันจะมีคนที่ดี ซึ่งยอมรับว่ามันน้อยมากๆน้อยกว่า ในสถานการณ์ที่ดี ที่มันจะมีคนดีเยอะนะฮะแต่เมื่อเราเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไม่ได้ ก็ชอบที่จะฟังนักธุรกิจที่พูดเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นทางออกสิ่งที่เฮ้ยมันรอดได้นะไม่ใช่บอกว่าแย่แย่แย่อยู่ตลอดเวลา อันนี้คือส่วนหนึ่งเหมือนสุขภาพก็เหมือนกัน สุขภาพ ถ้ามีคนมาพูดแต่สิ่งที่แย่ไม่ดีตลอด นะฮะกับคนที่บอกว่าเฮ้ยต่อให้เรา ป่วย เราก็หาความสุขหา กำลังใจได้ พูดง่ายๆว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็หาข้อดี ในส่วนที่ร้ายได้ตลอดอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มากกว่า การ มองร้าย เพราะว่ามันทำร้ายตัวเอง มากจริงๆแล้วมันยังบานปลายไปสู่ที่จะ ไปทำร้ายผู้อื่นด้วย ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ยาวๆถือโอกาสมาเดินวนรอบวิ่งมาแล้วยาวๆแล้วก็พูดไปด้วย โอเค ฝนก็ยังไม่ตกหนักฉะนั้นก็ถึงเวลาที่เรา จะวิ่งกลับกันแล้ว สุขสงบเบิกบานกันนะครับ